สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
คอมเม้นต์เดือด หลังไทยได้อันดับ 4 ส่วนเวียดนามได้อันดับสุดท้ายศึกโดฮาคัพ 2023 การแข่งขันฟุตบอลโดฮาคัพ 2023 นัดชิงอันดับ 3 ที่สนามฮันการาฟาสเตเดียม กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ทีมชาติไทย U23 พบทีมชาติคูเวต U23 ปรากฏว่าทีมชาติไทย U23 แพ้ทีมชาติคูเวต U23 ไป 0-1 คว้าอันดับ 4 ไปครอง ส่วนทีมชาติเวียดนามพบคีร์กิสถานและเสมอกัน 0-0 ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ และเป็นทางคีร์กิสถานชนะจุดโทษไปได้ ทำให้เวียดนามได้อันดับ 10 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายไปครอง จนทำให้แฟนบอลเวียดนามต่างไม่พอใจและได้ออกมาแสดงความคิดเห็น เช่น ฟุตบอลเวียดนามกำลังตกต่ำลงเรื่อยๆ น่าเบื่อ เขาเป็นโค้ชที่แย่ที่สุดของฟุตบอลเวียดนาม หน้าตาของโค้ชดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลยนะ ตอนแรกสื่อก็ต่างพากันยกย่องสรรเสริญ มีแต่แพ้กับแพ้ เกือบ 300 นาทีไม่มีการเล่นบอลทางฝั่งซ้ายเลย ผลการแข่งขันและรูปแบบการเล่นมันแสดงให้เห็นถึงทักษะในการคุมทีมของโค้ชชาวฝรั่งเศสดูน่าเบื่อ โค้ชปาร์คคงจะกำลังหัวเราะอยู่ เวียดนามจะไม่ได้เหรียญทองแดงในซีเกมครั้งที่ 32 และจะพ่ายแพ้ให้กับกัมพูชา ไม่มีปาร์คฮังซอไม่มีความหวัง นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้ดูการดวลจุดโทษเพื่อแย่งอันดับ 9 กับ 10 ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม U23 ลงเล่น 3 นัด แพ้ทั้ง 3 นัด เสียไป 7 ประตู และยิงไม่ได้เลย แท็กติกยังไม่ดีพอ นักเตะยังมีเทคนิคและการควบคุมบอลที่ไม่ดี โค้ชหัวโบราณ บางทีศักดิ์ศรีของฟุตบอลเวียดนามอาจจะถูกทำลายโดยโค้ชชาวฝรั่งเศสคนนี้ ขอแสดงความยินดีกับโค้ชและลูกทีมเวียดนามชุด U23 ที่บรรลุเป้าหมายในการทดสอบแท็กติกใหม่ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก ขอเสนอให้สมาคมฟุตบอลเวียดนามปลดโค้ชชาวฝรั่งเศสออกทันที เพื่อกอบกู้ฟุตบอลเวียดนาม ขอแสดงความยินดีกับ U23 เจนใหม่ด้วยนะ ที่พวกเขาเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยคะแนน 10 เต็ม 10 ท็อป 10 ของเอเชีย ขอแสดงความยินดีกับทีม U23 ด้วยนะ เวียดนามคงต้องโทรเรียกสายด่วน 007 แล้วล่ะ เพราะว่ายิงได้ 0 ประตู เก็บชัยชนะได้ 0 นัด เสียไป 7 ประตู ดูจากวิธีการเล่นแล้วถือว่ามาผิดทาง มันไม่เหมาะกับพวกคุณเลย ฉันสามารถรู้สึกได้เมื่อได้ดูการแข่งขันผ่านไป 2-3 นัด ฟุตบอลเวียดนามหยุดชะงักแน่ถ้าหากปล่อยให้โค้ชคนนี้คุมทีมต่อไป ผมเริ่มคิดแล้วว่าฟุตบอลที่เคยอยู่จุดสูงสุดกำลังร่วงหล่นลงมา จากสถานการณ์นี้ในกีฬาซีเกมเวียดนามจะไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่ม ยังไม่สามารถวางกลยุทธ์อะไรได้ ส่งบอลคืนหลังและเสียบอลง่าย ความเป็นมืออาชีพของทีม U23 ถือว่าแย่มาก ไม่สามารถควบคุมบอลได้ การวิ่งโดยไม่มีบอล ความแม่นยำในการจ่ายบอล และการเสียบอลง่าย ด้วยสไตล์การเล่นแบบนี้ ถ้าหากเจอกับทีมชั้นนำ เวียดนามก็จะพ่ายแพ้ ไม่ต้องฝันถึงแชมป์ซีเกมเลย ถ้าหากคุณไม่สามารถยิงประตูได้ในเกมนัดกระชับมิตร แล้วจะฝันไปเล่นฟุตบอลโลกได้ยังไง คอมเมนต์เวียดนามหลังไทยแพ้คูเวต 0-1 และได้อันดับ 4 ทีมชาติไทยดีกว่าเวียดนามเป็นอย่างมากเลย ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยชุด U23 ด้วยนะ ทีมชาติไทยชุด U23 ชุดนี้เล่นดีมาก จากที่ผมได้ติดตามมา รู้สึกว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นแห่งอนาคตของฟุตบอลไทย แทบจะรอชมฟุตบอลซีเกมครั้งหน้าไม่ไหวแล้ว มันคงจะน่าตื่นเต้นสุดๆ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ